ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับผมชน Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่เกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้นะครับผม บอกเลยว่าไอแอนสิบนี่มันเปลี่ยนชื่อนะเป็นคานโปนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเดือดจัดเดือดจริงครับเพราะว่า Skibidi Dop Dop เวียดนามตัวนี้นะครับมันของแท้ครับมันโคตรเอาโคตรเดือดโคตรอันตรายนะครับไล่ตบคนไทยเละตุ้มเป๊ะนะครับรวมถึงกูด้วยแล้วก็ลิลินนะครับไปหมดเลยครับโซฮงโซฮาน <laughs> โอ้เหมาหมดเลยครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวแล้วก็มาดูกันนะแต่ละแมตช์เนี่ยโอ้โหแม่เวียดนามครองเซิร์ฟ Skibidi Dop Dop ครองเซิร์ฟเนี่ยแม่งเป็นยังไงครับโอ้โหแม่งเก็บพวกกูลงหลุมหมดนะแก้ววันก่อนเริ่มการยินฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคผมมาในรอบนี้นะฮะผมก็มีลิลินเข้ามาแล้วก็เจอกับแม่งรอบแรกเลยไอ้ห่าเวียดนาม number one number ตึงคานทีวีนะไอ้แคนทีวีนะโอ้โหตัวละครนี่แม่งแบบ โคตรจะเดือดนะโอ้โหคือแบบ ตัวแม่งแบบทะเลลึกนี่แม่งของแท้แท้หวานะของแท้นะท่านผู้ชมสำหรับ damage ที่มันทำได้นะโคตรจะแรงนะซึ่งตัวตึงๆเนี่ยหลักๆมีประมาณ สามสี่ คนนะลิลินนะพลังยี่สิบสองล้านนะครับคนโหวตเยอะสุดเลยนะให้ลินเนี่ยเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งนะครับต่อมาก็เป็นผมนะ Easyman พลังยี่สิบสี่ล้านนะครับมีไอคานพลังยี่สิบห้าล้านนะครับมียี่สิบห้าล้านแล้วก็อีกคนนึง โซฮาน นะว่าโซฮานอ่ะมีคุณจัดเจด้วยนะมีคุณจัดเจ นะครับแล้วไหนโซฮานกูอยู่ไหนวะเนี่ยขอดูแป๊บ โซฮานโซฮาน โซฮานโอ้โหตัวเยอะจังวะโอ้โห กูหาไม่เจออ่าโซฮานกูเอาจัดอ่ะโซฮานนะครับหนึ่งในตัวเต็งนะฮะตัวละครเยอะสุดนะครับแล้วก็เดือดสุดนะเพราะว่ามีซอมบี้แมนนะครับมีฟูบุกินะมีราชาซีฟู้ดเหมือนกันนะครับมียุงด้วยครับตัวสำคัญนี่มียุงด้วยมีกระบองเหล็กด้วยนะค่อนข้างจะตึงนะพลังเยอะสุดในสายเลยนะแต่ว่าก็เจอไอ้เวียดนามตบอยู่ดีนะครับมาเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละเกมว่าแม่งคองเซิร์ฟนะเอากูลงหลุมไปเดือดขนาดไหนนะครับมาเกมแรกครับเจอกับผมเลยนะครับเป็นตัวละครที่รับน้องเลยนะครับมาตรงนี้ใส่ตัวมาแบบอืออ่ามาจังหวะนี้ครับ ก็เล่นเป็นเขาเรียกว่าแทงท็อปมังสวิรัติครับเหมือนเรานะเน้นเจนโล่นะแทงท็อปมังสวิรัติโอเคครับมาตรงนี้แล้วเราได้เปิดก่อนเพราะเรามีซอมบี้แมนนะครับแต่ว่าทางฝั่ง คานเนี่ยแม่งเล่นแบบทีมถึกนะทีมถึกนะแล้วก็พายุไซโคลนบ้ามมาหนึ่งทีโอ้โห ดอกนี่ครับแล้วก็ ultimate skill จังหวะนี้อีกสักดอกหนึ่งแล้วก็ปั๊บปั๊บ ตีหน้ามาหนึ่งทีครับคือจังหวะเนี้ยฟุบุกิผมมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มี อ่า skill ulti ไล่ ulti นะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี่ฮะตายไปแล้วสองตัวนะครับเหลือแค่กระบองเหล็กด้านหน้านะครับแล้วก็ฟุบุกิทางฝั่งของคานนี่สวนกลับขึ้นมาสวนกลับขึ้นมาแล้วลูกไฟมีพอดีด้วยครับโอ้โหเนี่ยเป็น part สองทั้งคู่เลยนะโอ้โหนี่โคตรหมั่นไส้นะแม่ง part สองต่อยกันมา ต่อยมาดอกนี้นะครับแล้วเราก็ต่อยคืนกลับมาบ้างครับจังหวะนี้แวมมาโอ้โหห้าสิบเอ็ดล้านครับโอ้โหฟุบุกิโลขึ้นไปเลยครับสังเกตดูว่าฟุบุกิเราเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยนะนะจังหวะนี้ครับฟุบุกิเรานี่มาตรงนี้เหมือนจะได้เปรียบแล้วครับฟุบุกิเรานี่โลยังไม่ขึ้นนะเรามาดูครับจังหวะ timing ที่ทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็แพ้ฮะดอกนี้แม่งระยำใจจริงๆครับมาตรงนี้ครับ ultimate skill มาดอกนี้ คิงครับคิงเอนจินแล้วก็มาแล้วแม่จ๋าโอ้โหโดนกัดกร่อนครับแล้วก็ฟุบุกิ สาดพายุใส่หน้าโอ้โหดอกนี่ครับแล้วก็ฟุบุกิทางฝั่งคานแม่งสาดคืนกลับมา สาดคืนกลับมาโอ้โห แบงโดนเป็นล้านแปดค่อนข้างจะแรงแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งของซีฟู้ดต่อยมาตรงนี้โอ้โหสิบสี่ล้านครับยี่มันต่อยกูแรงเกินครับจังหวะนี้ครับแล้วสวนกลับคืนมาบ้างบ้ามาตรงนี้โอ้โห สวนกลับมาแม่งไม่เข้านะ โล่มันจะหนาและขนาดนั้นครับแล้วต่อมาใน phase นี้โอ้โหล่วงไปแล้วครับแล้วก็ตรงนี้ ultimate skill สวนไปดอกนี้เอ้าฟุบุกิมันล่วงนะฟุบุกิล่วงไปแล้วแล้วก็โดนสนามแรงบิดครับหนึ่งทีแล้วก็ต่อยสอง target มาจังหวะนี้โอ้โหสามสิบล้านครับโล่กูขึ้นเลยโอ้โหสามสิบล้าน damage แล้วดูครับโอ้โห ติดกระดาษก่อนไม่รู้สถานะล็อกยังอยู่แล้วเรียบร้อยครับ ตายแบบงงๆนะท่านผู้ชมครับ มาตรงนี้ครับไม่ย่อท้อเสร็จปุ๊บกูโดนกัดติดปั๊บแตกเลยครับโอ้โหไปอย่างรวดเร็วครับ timing ครับไปเจอกับ ตัวของการ์ดกลยุทธ์ครับที่เป็นกลยุทธ์ไอ้พวกคลื่นลำแสงนะโอ้โหแม่งจ่อก่อกูหายเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับแต่ก็ต้องให้ครับเพราะว่า ตัวของคานนี้ก็ต้องบอกว่ามันเวล แปดสิบเก้านะฮะยังไงของแดงนี่มาอยู่แล้วครับโอ้โหแม่งเดือดจริงครับ ครับต่อมาครับคนที่จะโดนตบคนต่อไปนะฮะมาตรงนี้ก็เป็นโซฮานนะครับกูเอาจัดนะ น้องโซฮานของเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเจอกับไอ้คานครับแชมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับจะสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับซึ่งในนี้คิงมันไม่ได้ใส่คิงด้วยนะมันใส่เป็นเกลือกันชุบนะแล้วก็ใส่เป็นทางลบมังสวิรัตนะแต่ว่าโล่แบบโอ้โหแม่ง ไดราชาซีฟู้ดเนี่ยแม่งหนาจริงครับโล่มันหนามากครับเอาไม่ลงนะ แล้วมาตัวนี้เปิดก่อนได้ปูดเหมือนเดิมเลยนะครับมีซอมบี้แมนเปิดก่อนอยู่แล้วมีซอมบี้แมนเปิดก่อนแล้วได้ปูดจริงๆครับแล้วต่อยมาดอกนี้หมัดนี้มาเน้นๆโอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบล้านครับโอ้โหบัตรนี้แรงจัดครับ ฟูบุกิโล่ขึ้นเลยครับแต่ว่าตัวปัญหามันอยู่ที่ต่อจากนี่ครับตัวปัญหาของทางฝั่ง คานนะครับมันตัวปัญหามันคือราชาซีฟู้ดครับ อ่าแล้วตรงนี้ซีฟู้ด ulti โตโหต่อยไม่ได้ด้วยครับสถานการณ์แล้วก็ไล่ ulti สักหนึ่งทียามาโอ้โห สองร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสองล้านโอ้โหแล้วกัดกร่อนครับแตกไปเลยครับตรงนี้ใครเห็นก็ว่าตายครับใครเห็นก็ว่าแพ้ครับแต่ดูจังหวะนี่อะ โซฮานครับเจอกับโอ้โห ซีฟู้ดระดับพิฆาตครับระดับภัยพิบัติระดับหมอลำฮะซีฟู้ดตัวนี้มันไม่ธรรมดาครับแล้วก็ไล่โอ้โหกระบองเหล็กมิวเฉพาะด้วยอย่างสุดเฟี้ยวมาครับแล้วดูครับซีฟู้ดระดับภัยพิบัติหมอลำครับโอ้โห แล้วกัดกร่อนมาสนามรองครับตัวนี้ ตัวของกระบองเหล็กตายไปแล้วครับเหลือไอ้ตัวปัญหาเนี่ยครับซีฟู้ดแม่งเอาไม่ตายสักทีฮะแล้วก็ไล่ต่อยมาจังหวะนี้สองร้อยล้านครับโอ้โหไล่ ulti มา ต่อยไปซิสองร้อยล้าน damage นะครับแล้วก็ไม่มีสถานะล็อกนะครับไม่แน่ใจว่าโซฮานนี่มีฟุบุกิ part หนึ่งหรือเปล่าครับน่าจะไม่มีสถานะล็อกติดโดนไล่ ulti ต่อยมาโอ้โหนี่มันไล่ ulti นี่มันไม่ใส่กลยุทธ์ทองอะเนี่ยแม่งโคตรแรงครับแล้วดูซีฟู้ดแม่งต่อยเอาอีกแล้วครับโอ้โหแม่งเอาละครับตรงนี้ฟุบุกินี่มียังมียุงอยู่ปาดไปแค่สี่แสนครับโอ้โหโลมันจะหนาอะไรขนาดนั้นครับ โอ้โหเหลืออยู่สี่ตัวครับแล้วแม่งเหลือตัวเดียวเอาไม่ลงสักทีอะ เนี่ยแม่งความระยำใจของราชาซีฟู้ดนี่แม่งโคตรจะแรงครับแล้วก็โดนต่อยกลับขึ้นมาหนึ่งที่โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเรียบร้อยโลขึ้นหมดเลยครับแล้วโดนต่อยกลับไปดอกนี้เท่าไหร่โอ้โหสอง damage ครับ <laughs> โอ้แล้วไม่มีลูกไฟต่อยด้วยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องใช้ลูกไฟเยอะอะไรขนาดนั้นครับแม่งโลแม่งหนาชิบหายเลยไม่รู้ทำเฮียโลโคตรหนาเลยแบบนี้เนี่ยกูย่อยฟูเกตทิ้งเล่นซีฟู้ดดีกว่าไหมวะ <laughs> โอ้ดูมันต่อยแล้วดูมันต่อยปั๊บโอ้โห ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ดูมันต่อยโอ้ซอมบี้มงซอมบี้แมนไม่ต้องใช้ครับแล้วต่อยมานี้สองล้าน damage อ่าแล้วต่อต่อยมาสองล้าน damage แล้วก็ไล่ active โจมตีไล่ต่อยหนึ่งทีโอ้โหหนึ่งล้านครับโอ้โหแม่งขยงขยับมาจังหวะนี่ต่อยไปหนึ่งล้านครับโอ้โหดอกนี่ครับความลงความเร็วนี่เดี๋ยวดูฮะจังหวะนี้โซฮานครับราชาซีฟู้ดครับมาตรงนี้จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับแล้วก็ไล่ ulti ต่อยมาดอกนี้โอ้โหทะลุโล่ไปเลยครับโอ้โห แล้วดูต่อยสวนกลับขึ้นมาป้ามาโอ้โหสองแสน damage ครับโอ้โห มึงมึงใส่อะไรไว้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงมึงต่อยทะลุโล่ได้วะโอ้โหแล้วหนึ่งต่อหนึ่งปิดเกมไปเลยครับ ราชาซีฟู้ดโคตรมหากาพย์นะครับมาตรงนี้เก็บลงหลุมหมดครับต่อมาครับคนสุดท้ายครับลิลินนะครับเจอกันนะปิดตำนานนะฮะโดนโหวตเยอะที่สุดครับแต่โดนคุมกำเนิดโดยแก๊งเวียดนามสกิบิดี้ดอบดอบครับฟูบุกิของลิลินกับฟูบุกิผมเนี่ยมันโหดมากๆเลยนะแต่ว่าเอาตัวของซีฟู้ดมันไม่ลงอะ โอ้โหไม่รู้มันใส่หาอะไรของมันครับแม่งเอาไม่ลงจริงๆอะงงเหมือนกันครับ โอ้โหมาตรงนี้แล้วมันใส่ไปโกเกสึครับไอตัวสกิบิดี้เวียดนามดอบดอมนี่ใส่ตัวโกเกสึแล้วดูฮะจังหวะนี่ครับลิลินได้เปิดก่อนครับแต่ว่าได้ปูดฮะเปิดก่อนได้ปูดครับจังหวะนี้มาแล้วครับอันนี้เป็น skill พายุไซโคลนมาจังหวะนี้โอ้โหสองล้านสี่แสน damage แล้วก็ไล่ ulti สักหนึ่งรอบมาตรงนี้อีกสามล้าน damage โอ้โห trade ไปได้สองจังหวะครับตรงนี้กัดกร่อนแตกเลยฮะ แล้วตัวปัญหานี่มันคือราชาซีฟู้ดของแท้ครับโอ้โหแม่งพยองเด็กจริงๆครับแล้วจังหวะนี้ครับอันนี้เป็น skill มาไล่ต่อยมาจากซีฟู้ดโอ้โหต่อยไม่ค่อยแรงครับแล้วโล่ขึ้นด้วยฮะ ฟูบุกิมันนิ่มมากครับฟูบุกิมันแบบเกี่ยมเกี้ยมมากเหมือนเอามาแบบ ยืนแบบลบสถานะเฉยๆแต่ตัวละครนี่แล้วแล้วดูหมัดนี่อ่ะดูหมัดนี่โอ้เรียบร้อยครับโล่ขึ้นมาห้าตัวเลยครับฟูบุกิของลิลินที่ว่าเหนียวที่ว่าเดือดนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับก็โดนแม่งอยู่ดีครับโอ้โหดูแล้วฟูบุกิมันกัดกร่อนครับจังหวะนี่อ่ะ โอ้โหแม่งสองตัวนี่แม่งโหดจัดโหดจริงครับฟูบุกิมันเบามากนะฟูคือฟูฟูบุกิเนี่ยผมเอามันลงนะแต่เอาทะเลเลยแม่งไม่ลงครับมันเหนียวมากครับน่าจะเป็นเรื่องของของแดงหรือเปล่าครับจังหวะนี้ที่มี passive พิเศษครับลดดามงลด damage แล้วก็เรียบร้อยครับไม่แน่ใจว่าใส่ใส่เป็นชุดอัศวินจักรกลหรือเปล่าครับแล้วตอนนี้เป็น one turn kill เลยครับโอ้โหเกิดเข้า phase ที่สองแล้วก็ตายเลยครับ ปิดเกมไปเลยแล้วก็เป็นแชมป์ศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้ไปฮะสำหรับไอคานโปนะครับโอ้โหแม่งเวียดนามคองเซิร์ฟครับจังหวะนี่ครับผมโดนเก็บลงหลุมหมดนะสำหรับคนไทยที่เป็น top เซิร์ฟครับจังหวะนี้โอเคผมเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอตัวเก็บนะไป หาตัวปั้นหาตัวอะไรก่อนนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวลองไปดูเอาทะเล part หนึ่งเอาของโยกทรงโยกใส่เนี่ยไม่แน่ใจว่าแม่งจะถึงโหดเหมือนแม่งหรือเปล่าต้องรอเช็คกันอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ